เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับ ว่าถ้าสมการคณิตศาสตร์แค่สมการเดียวเนี่ยมันสามารถกลายเป็นสะพานให้เราเชื่อมต่อไปถึงโลกของสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ที่เรามองไม่เห็นได้ เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ คือการเดินทางของสมการสมการหนึ่ง ที่มันมีชีวิตขึ้นมาเพื่อพูดคุยกับโลกของจุลินทรีย์ครับ ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ที่จะพาเราไปสำรวจความเป็นไปได้ที่น่าทึ่งมากๆ ว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถเข้าใจภาษาของสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดพวกนี้ได้จริง ๆ เอาล่ะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในห้องทดลองของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง กับตัวเอกของเราที่ชื่อว่าพาคิน เขาเป็นนักศึกษาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมที่กำลังเจอกับปริศนาทางวิทยาศาสตร์บางอย่าง ที่หาคำตอบไม่ได้สักที คือเรื่องมันมีอยู่ว่าพาคินเนี่ยเขากำลังทดลองกับสิ่งที่เรียกว่า activated sludge หรือระบบตะกอนเร่งครับ เขาก็คิดง่ายๆเลยนะว่า ยิ่งเราเติมอาหารให้จุลินทรีย์เยอะเท่าไหร่ มันก็น่าจะโตเร็วขึ้นเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย กราฟที่ได้มันกลับโค้งขึ้น แล้วก็ค่อยๆ แบนราบลง มันเป็นเส้นโค้งที่แปลกประหลาดมาก และนี่คือปริศนาที่เขาต้องแก้ให้ได้ แล้วในตอนที่พาคินกำลังเกาหัวแกกแกรกงงเป็นไก่ตาแตกนี่แหละครับ อาจารย์ที่ปรึกษาของเขาก็เดินเข้ามา แล้วก็เฉลยเลยว่า ไอ้เส้นโค้งหน้าตาประหลาดประหลาดที่เขากำลังจ้องอยู่เนี่ย มันมีชื่อเรียกของมันอยู่แล้ว ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญมากๆเลย และนี่แหละครับ หัวใจของเรื่องราวทั้งหมด อาจารย์ของเขาเขียนสมการนี้ลงบนกระดาน สมการโมโนด นี่คือกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่จะไขปริศนาที่พาคินกำลังเผชิญอยู่ และมันก็คือเครื่องมือที่เขาจะใช้เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมของเหล่าจุลินทรีย์นั่นเอง โอเคครับ ทีนี้เรามาแกะรหัสสมการนี้ไปพร้อม ๆ กันดีกว่า ว่าไอ้สูตรที่ดูเรียบง่าย แต่ก็ซับซ้อนเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงกันแน่ในโลกของเจ้าจุลินทรีย์ตัวจิ๋ว และมันอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในถังทดลองของพาคินได้ยังไง คือเจ้าสมการโมโนดเนี่ยมันอยู่ในสาขาที่เรียกว่าจลพลศาสตร์การเจริญของจุลินทรีย์ ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดนึงนะครับ แต่มันคือพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะสำหรับการออกแบบระบบบำบัดน้ำเสีย และระบบชีวภาพแทบทุกอย่างเลย มาดูกันทีละตัวเลยครับ มิวก็คืออัตราการเติบโต S คือปริมาณอาหาร มิว max คือ speed สูงสุดที่จุลินทรีย์จะโตได้ แล้วก็ เค เอส คือจุดที่บอกว่าต้องมีอาหารแค่ไหนถึงจะโตได้เร็วครึ่งหนึ่งของ speed สูงสุด พูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ มันเหมือนรถยนต์นะครับ ที่มีขีดจำกัดความเร็ว ต่อให้เหยียบคันเร่งจนมิดยังไงมันก็ไปได้ไม่เร็วกว่านั้น ระบบของจุลินทรีย์ก็เหมือนกันเลย แล้วเรื่องมันก็มาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆครับ พาคินเริ่มฉุกคิดขึ้นมาได้ เหมือนกับว่าเหล่าแบคทีเรียมันกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเขาว่า เฮ้ ไม่ใช่ว่ามีอาหารแล้วเราจะเอาพลังงานทั้งหมดไปใช้เติบโตอย่างเดียวนะ เวลาอาหารน้อยๆเนี่ย เราต้องเก็บพลังงานไว้เพื่อเอาชีวิตรอดก่อนสิ ใช่เลยครับ นี่คือ key สำคัญมาก ๆ เลย คือแบบจำลองที่ดีเนี่ย มันจะดูแค่ตอนที่มันเติบโตอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องคิดถึงตอนที่มันต้องดิ้นรนเพื่ออยู่รอดด้วย ตอนที่อาหารขาดแคลน พอรวมสองส่วนนี้เข้าไว้ด้วยกันปุ๊บ สมการนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนภาษาที่ใช้อธิบายชีวิตของพวกมันได้จริง โอเค ตอนนี้ทฤษฎีในห้องแลบเป๊ะแล้ว แต่พอภาคินต้องเอาแบบจำลองนี้ไปใช้กับของจริง นั่นก็คือโรงบำบัดน้ำเสียจริง ๆ โอ้โห สถานการณ์มันคนละเรื่องเลยครับ มันคือความโกลาหลของจริงเลย คือต้องนึกภาพตามนะครับ ในแลบเนี่ยทุกอย่างมันคุมได้หมดเลย อุณหภูมินิ่ง อาหารบริสุทธิ์ ออกซิเจนคงที่ แต่ในโลกจริงอะล่ะครับ เดี๋ยวอุณหภูมิก็เปลี่ยน เดี๋ยวก็มีสารพิษปนมา บางทีออกซิเจนก็ตกฮวบ ไหนจะปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามาไม่เท่ากันอีก มันคือความท้าทายของจริงที่แบบจำลองของภาคินต้องเจอ และผลที่ออกมาก็เป็นไปตามคาดครับ พังไม่เป็นท่าเลย ดูกราฟนี่สิครับ แท่งซ้ายคือที่โมเดลทำนายไว้ ว่าน้ำจะออกมาใสแจ๋วเลยนะ แต่ดูแท่งขวาของจริงคือแย่กว่าที่คิดไปตั้ง สาม เท่า โอ้โห fail สุด แต่ภาคินเขาไม่ยอมแพ้ครับ เขารู้แล้วว่าจริง ๆ สมการมันไม่ได้ผิดนะ แต่มันยังไม่ครบ มันยังขาดตัวแปรที่จะมารับมือกับความโหดร้ายของโลกแห่งความจริง เขาเลยต้องอัปเกรดมัน แต่ปัญหาก็คือ ตัวแปรในโลกจริงมันเยอะแยะวุ่นวายไปหมด แถมยังเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอีกต่างหาก สมการที่ปรับแก้มายังไงมันก็ยังตามไม่ทันครับ และนี่แหละครับคือจุดพีคของเรื่อง เมื่อภาคินตัดสินใจว่า ถ้าอย่างนั้นเราต้องสร้างสมการที่มีชีวิตขึ้นมา โดยการเอาชีววิทยา มารวมกับปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ เขาเรียกโปรเจกต์นี้ว่าแบบจำลองโมโนไดนามิกครับ หลักการก็คือเริ่มจากสมการที่อัปเกรดแล้ว จากนั้นก็ป้อนข้อมูลสดๆ จากเซ็นเซอร์ในระบบเข้าไปเลย แล้วก็ใช้ Machine Learning มาช่วยปรับค่าต่างๆ แบบอัตโนมัติ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องใส่ข้อจำกัดทางชีววิทยาเข้าไปด้วย เพื่อไม่ให้ เอ ไอ มันคิดอะไรเพี้ยนๆออกมา แต่ตอนแรก ๆ นะครับ เอ ไอ มันก็ยังมั่วอยู่ ทำนายอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ในทางชีววิทยาออกมา จนกระทั่งภาคินค้นพบกุญแจดอกสุดท้าย นั่นคือการใส่ข้อจำกัดของสิ่งมีชีวิตเข้าไป มันเหมือนกับการใส่หัวใจให้กับ เอ ไอ ครับ เป็นการบอกมันว่า เฮ้ย นายจะเรียนรู้ยังไงก็ได้นะ แต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงทางชีววิทยาด้วย แล้วพอทำแบบนั้นปุ๊บ โอ้โห มัน work มากครับ ระบบอัจฉริยะตัวใหม่ที่เขาตั้งชื่อให้ว่าโมโนดาเนี่ย ไม่ใช่แค่ทำงานได้นะ แต่มันทำงานได้ดีแบบก้าวกระโดดเลย ประสิทธิภาพการบำบัดพุ่งพรวดจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แถมยังประหยัดพลังงานเครื่องเติมอากาศไปได้อีกตั้ง สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยครับ แล้วเรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับ ความสำเร็จของโมโนราเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในโรงบำบัดแห่งเดียวนะ แต่มันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของทั้งเมืองเลย สิ่งที่มันทำได้นี่มันน่าทึ่งมากนะครับ คือระบบโมดาด้าเนี่ยสามารถทายอนาคตได้ มันคาดการณ์คุณภาพน้ำเสียล่วงหน้าได้ถึง หก ชั่วโมง แล้วความแม่นยำนั้นเหรอครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แทบไม่พลาดเลย แล้วผลกระทบกับทั้งเมืองล่ะ ยิ่งสุดยอดไปอีกครับ พอเอาไปใช้กันทั้งเมืองนะ มันช่วยลดค่าไฟในการบำบัดน้ำเสียไปได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ลองคิดดูสิครับ นั่นหมายถึงแม่น้ำลำคลองที่กลับมาสะอาด สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยถูกสรุปไว้ในข้อความบนแผ่นป้ายที่พิพิธภัณฑ์ครับ ซึ่งผมว่ามันทรงพลังมาก ๆ เลยนะ เขาเขียนไว้ว่า แด่ชาร์กส์โมโน ผู้ค้นพบกฎแห่งชีวิตของจุลินทรีย์ และแด่พาคิน ผู้มอบจิตวิญญาณให้กับกฎนั้น โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ เรื่องราวของโมโนดาเนี่ยมันเปิดมุมมองใหม่ให้กับเราเลยนะครับ ว่าถ้าเราเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ลึกๆ มารวมกับพลังของ เอ ไอ ที่ปรับตัวได้ เราจะสามารถพูดคุย หรือทำความเข้าใจระบบที่ซับซ้อนในธรรมชาติได้ มันก็เลยทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่า แล้วมันจะมีกระบวนการทางธรรมชาติอะไรอีกบ้าง ตั้งแต่เรื่องการเกษตรไปจนถึงการแพทย์ ที่กำลังรอให้เราเข้าไปรับฟังเสียงของมันอยู่